สายไลฟ์สดต้องฟังเลยครับกฎระเบียบมาใหม่นะครับเขาบอกว่าอันที่1นะครับห้ามเอาวิดีโอชาวบ้านนะครับมาเปิดให้ดูครับโน้ตยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะสมมติว่าโน้ตขายกางเกงยีนละกันโน้ตก็พูดกับหน้ากล้องอย่างนี้อยู่ใช่ปะแล้วโน้ตก็บอกว่าเนี่ยดูของพี่พิมพ์สิแล้วโน้ตก็เปิดไลฟ์สดของพี่พิมพ์อาจจะเป็นแบบ rerun ของแกก็ได้นะแล้วโน้ตก็เปิดอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็ให้ลูกค้าดูดูสิพี่พิมพ์ขายแพงกับพี่อีกนะอย่างเงี้ยโดนแบนทันทีเลยครับเขาอะไม่อยากเหมือนให้เราอะมีการเหมือนไปพาดพิง หรือไปอ้างอิงจากคอนเทนต์ของคนอื่นมาพูดในไลฟ์สด ข้อที่2นะครับตอนนี้ TikTok เนี่ยไม่อนุญาตให้เราเอาวิดีโอของตัวเองมาทำการ rerun ได้แล้วครับ TikTok เนี่ยโน้ตเข้าใจว่าเขาต้องการจะสร้างสภาพแวดล้อมอะให้เหมือนกับคนซื้อกับคนขายอะได้เจอกันจริงๆ คือการที่เราเอาวิดีโอ rerun ไปเล่นนะครับ มันทำให้เหมือนกับลูกค้าเนี่ยดูอะไรที่มันแบบไม่ใช่ของจริงอะถูกปะถ้าลูกค้ามารู้ตอนหลังว่าจริงๆ แล้วแม่งมันไม่ใช่ไลฟ์สด มันคือการที่แบบเอา rerun มาเปิดเนี่ยลูกค้าจะรู้สึกแบบเสียอรรถรสในการรับชมมากๆเลย ดังนั้น TikTok ก็เลยห้ามเลยว่า ถ้าฉันจับได้ว่าแกเอา rerun มาเปิดนะ ฉันจะแบนช่องแก อันนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้จริงๆซีเรียสกว่าการส่งของช้าอีกนะครับ เพราะว่าเท่าที่โน้ตไปอ่านบทลงโทษนะครับ บทลงโทษในการทำสองข้อนี้นะครับ อันที่1ครับเขาจะทำการลบสินค้าของเราครับ และถ้าขั้นแบบรุนแรงสุดนะ นางขู่เลยนะ ถึงขั้นแบบว่านางจะปิดเลยนะครับ ปิด TikTok Shop เราเลยอะ